สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมหนูครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีครับ จะจับหนูผสมพันธุ์กันครับ วันนี้วันที่หนึ่ง เดือนสิบหกสามนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมหนูตัวเมียสามเดือนของผมนะครับ ที่คัดพิเศษไว้ครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ มันมืดครับ ไอแสงมันไม่พอ มันก็จะไม่ชัด เดี๋ยวผมจะจับขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวจะมาชั่งกันให้ดูกันครับว่ามันจะได้กี่ขีด สามเดือนครึ่งครับ หนูตัวเมียสามเดือนครึ่ง นี่นะครับ แปดขีดครึ่งครับผม สามเดือนครึ่งนะครับเนี่ย นี่ครับ สวยๆเลยครับ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ครับ ไม่งั้นมันจะสูญพันธุ์ นี่ครับ วันนี้จะเอาลงผสมกับตัวนี้ครับ นี่ครับ เจ้า นำโชคครับ เดี๋ยวจะจับเจ้านำโชคมาให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม เจ้านำโชคผม นี่นะครับ ดูหางก่อนครับ นี่ครับหาง อันนี้ลงมานี่ อันนี้มันมันมันเชื่องไม่ได้ป้อนนะครับ ตัวนี้ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่ ตั้งแต่หนูตัวนี้มันยังเล็กๆอยู่ จะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้มันมันมีตัวเดียวนะครับ ที่มันเหมือนพ่อมันนะครับ นี่นะครับ ดูหางมันครับผม หางใหญ่กว่าโป้มืออีกครับ เดี๋ยวจะจับชั่งให้ดูครับ หลบในดีหางนะ นี่นะครับ โลครึ่ง ชอบหางมันครับผมหางใหญ่มาก หนูอายุน่าจะ แปดเก้าเดือนละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่มันมีประวัติเขียนไว้อยู่ครับ ผมจำไม่ได้มันหลายตัว นี่นะครับ ดูหางเขาครับ หางเขาจะเป็นเกล็ดสวยมากนะครับ นี่ครับหางเขาจะเป็นเกล็ดสวยมากเลย นี่ครับไม่ได้ป้อนนะครับมันเชื่องเองครับนี่ครับมือเหยียบปากไม่กัดนะครับ นี่ครับ มือเหยียบปากไม่กัดครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเอาลงผสมกับ ตัวนี้ครับที่ผมคัดไว้ครับ คัดได้ตัวเดียวครับ สามเดือนครึ่งแปดขีดครึ่งแล้วครับ นี่ครับมาเจอกับ เจ้าหางใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวรู้เรื่องครับ ถ้าติดนะครับ ตัวนั้นก็หนูสาวครับสามเดือนครึ่ง โอเคครับผม เอาลงไปดูดิ นี่ครับดูอาการครับว่าเป็นยังไง ต้องดูครับว่าตัวผู้มันจะพองขนหรือเปล่า อ๋อตัวผู้พองขนครับผ่านครับ ถ้าตัวผู้พองขนแสดงว่า เขา มีอารมณ์ครับ เขาชอบครับ เดี๋ยวตอนนี้มันมีเสียงเขาตัดหญ้าอยู่ เสียงรบกวนนิดนึงหนูมันตกใจครับ นี่ครับ ตัวเมียสวยๆแล้วครับ ตัวผู้ก็ สุดยอดครับ ผมก็อยากเห็นลูกเขาจังเลยครับสองตัวเนี้ยว่ามันจะจะออกมาแบบไหน นี่ครับ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับผม ก็เอามาให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันว่าสองตัวนี้มันจะได้ลูกหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ลูกนะ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม โอเคครับ